จังหวัดมุกดาหารน้ำโขงลด ตำรวจน้ำพบรถยนต์โผล่ริมน้ำโขง คาดแก๊งทำงานพลาด เมื่อวันที่1 กุมภาพันธ์ 2568 ตำรวจน้ำมุกดาหารพบรถยนต์4ประตูโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำในแม่น้ำโขงบริเวณท่าน้ำริมแม่น้ำโขงหมู่4 บ้านหว้านใหญ่ ตำบลหว้านใหญ่ อำเภอหว้านใหญ่ จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งคาดว่าแก๊งค้ารถยนต์ข้ามชาติทำงานผิดพลาดจนทำให้รถยนต์ตกจากเรือ ซึ่งรถยนต์คันดังกล่าวนั้นพบว่าเป็นรถยี่ห้ออีซูซุสีขาวไม่มีแผ่นป้ายทะเบียน น่าจะจมแม่น้ำโขงมานานจากการสังเกตพบเห็นทรายจำนวนมากกองอยู่ที่ท้ายกระบะคาดว่าทรายจำนวนมากนั้นอาจพัดมาจากกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวในช่วงน้ำในแม่น้ำโขงสูงขึ้น ซึ่งจากการสันนิษฐานของเจ้าหน้าที่ตำรวจน้ำมุกดาหารคาดว่าน่าจะเป็นแก๊งค้ารถข้ามชาติทำงานผิดพลาดระหว่างกำลังนำรถยนต์คันดังกล่าวขึ้นเรือเพื่อนำส่งไปยังแขวงสะหวันนะเขตสปป.ลาว ซึ่งตำรวจน้ำได้นำรถเครนขนาดใหญ่มาทำการยก รถยนต์คันดังกล่าวเพื่อมาตรวจสอบว่าเป็นรถของใคร จากนั้นจะได้แจ้งเจ้าของรถให้มารับรถของตนเอง ซึ่งต้องไปดูอีกว่ารถยนต์คันดังกล่าวได้มีเจ้าของรถยนต์ได้แจ้งความรถหายและได้แจ้งความไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ จากนั้นชุดตำรวจน้ำมุกดาหารได้นำรถยนต์คันดังกล่าวส่งมอบให้กับพนักงานสอบสวนสภ.หว้านใหญ่เพื่อตรวจสอบหมายเลขเครื่องยนต์และหมายเลขแคสซีเพื่อสืบหาเจ้าตัวผู้เป็นเจ้าของรถยนต์และสืบสวนเชิงลึกเพื่อหาแก๊งค้ารถยนต์ข้ามชาติมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป นิรันดร์ชัยชุติการภาพข่าวจังหวัดมุกดาหาร PP News Thailand รายงาน
ขายที่ดินเปล่า อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ที่ดินอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านจัดสรร ใกล้มอเตอร์เวย์ ขาเข้าพัทยาระยองกรุงเทพ ทั้งหมด 12 ไร่ 1 งาน 60 ตารางวา เสนอขายไร่ละ 6,500,000 บาท ที่ดินสวย ทรัพย์ดี ราคาถูก สนใจติดต่อ โทร 098 389 4577 หรือโทร 099 349 6888 ไอดีไลน์ ต้น TON0648370198
ขายที่ดินด่วนขนาด 9 ไร่ 3 งาน 35 ตารางวา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ติดกับหมู่บ้านจัดสรร ที่ดินอยู่ตรงข้าม น้ำไฟสะดวกโฉนดลอยพร้อมโอน เสนอขายเหมาราคา 45 ล้านบาทถ้วน ที่สวยทำเลดี เหมาะสำหรับทุนที่ต้องการหาที่ใกล้ๆตัวพัทยา สนใจโทร 098-389-4577 หรือ 099-349-6888 ID Line ต้น 0648370198 สวัสดีครับ ขายที่ดินเปล่าขนาดพื้นที่ 102 ไร่ อยู่จังหวัดปทุมธานี ที่ดินแปลงนี้มีความสวยงามอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยชินวัตร อยู่ใกล้กับไทยคม ใกล้กับ CP ด้านข้างติดกับที่ดินของท่านเนวินชิดชอบ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีต 500 เมตร การสัญจรสะดวกสบายทางเข้าออก เข้าได้หลายทาง เหมาะที่จะลงทุนสร้างโรงงานหรือโกดัง หรือหมู่บ้านจัดสรร เราเสนอขายในราคาไร่ละ 1,300,000 บาทถ้วน สนใจติดต่อ โทร 098-389-4577 หรือ LINE ID ต้น 0648370198 ด่วนครับ เสนอขายที่จัดสรรในการเคหะหนองจอก เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร มีขนาด 19.5 ตารางวา ราคาประเมิน 6,500 บาท ต้องการขายในราคา 400,000 บาท ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ น้ำไฟประปาพร้อม พร้อมปลูกสร้างได้เลย สนใจโทร 098-389-4577 หรือโทร 099-349-6888 ID Line TON 0648370198 ขายที่ดินด่วนจำนวน 46 ไร่ติดถนนเส้น 24 สายโชคชัยเดชอุดม ถนนสี่เลนติดกับโรงสีข้าวไพรบึง ติดกับเต็นท์รถมือสอง ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ ฝั่งตรงข้ามเป็นปั๊มน้ำมันปตท.เหมาะสำหรับที่จะสร้างโรงงานหรือปั๊มน้ำมัน ทำเป็นลานจอดรถก็ได้ หรือทำเป็นลานรับซื้อมันสำปะหลัง หรือยางพาราก็ได้ ขายในราคาไร่ละ 1 ล้านบาท สำหรับทุนใดสนใจติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ โทร 098-389-4577 099-349-6888 ID Line TON 0648370198
ขายกิจการร้านอาหารพร้อมที่ดินและบ้านพักอาศัย ติดแม่น้ำโขง วิวสวยบรรยากาศดี เหมาะสำหรับทำร้านอาหารหรือโรงแรม ตัวบ้านมี 3 ห้องนอน แอร์ครบทุกห้อง พื้นที่ใช้สอย 3 ชั้น ขนาด 428 ตารางวา พร้อมร้านอาหารรองรับลูกค้าได้ 200 คน ทั้งห้องแอร์และโซนชมวิว กิจการเปิดมานาน 16 ปี มีลูกค้าประจำทุกวัน พร้อมอุปกรณ์ครบ เดินหน้าต่อได้ทันที ขายเพียง 13 ล้านบาท เจ้าของขายเอง ยินดีให้นายหน้า ค่านายหน้า 3% สนใจติดต่อ โทร 098 389 4577 หรือ Line ID ต้น 0648370198 มาชมสถานที่จริงก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ อย่ารอช้า ทรัพย์ดี ทำเลเด็ด วิวแม่น้ำโขงสวยที่สุดในโขงเจียม